Good evening ครับ สวัสดียามค่ำๆดึกๆอย่างนี้นะฮะ ผมทำคอนเทนต์มาได้ประมาณ 4 เดือนกว่าแล้วนะฮะ 4 เดือนกว่า ซึ่งทุกๆเนื้อหามันก็มีประโยชน์หมดแหละนะฮะ ถ้าเราเอาไปใช้มันให้ถูกเวลาถูกสถานที่ถูกกาลเทศะมันก็จะมีประโยชน์ในแต่ละโอกาสของมันนะฮะ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าผมไม่ทำไม่ได้เลย เรื่องนี้ก็สำคัญมากๆเหมือนกัน ได้เวลาเป็นมงคลฤกษ์สักทีที่จะทำนะฮะ ก็ดูว่าจะทำมาหลายทีแล้ว แล้วก็ยังไม่ได้ทำ ก็คือเรื่องการบอกทาง ใช่ไหมฮะ บางคนฟังแล้วก็อ๋อจริงสิ เรื่องนี้สำคัญ บางคนอาจจะบอกเออรอมานานแล้ว อยากจะให้ทำเรื่องนี้สักทีอะไรเงี้ยนะฮะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่คนไทยอย่างเราๆเนี่ยมีโอกาสจะได้ใช้ มีโอกาสเจอสถานการณ์จริงแล้วบางทีก็ไม่สามารถพูดคุยตอบโต้กับชาวต่างประเทศได้อะไรเงี้ยเขามาขอความช่วยเหลือมาถามทางอย่างเงี้ย <coughs> เรื่องนี้สำคัญ ต้องบอกเลยว่าถ้าทำเรื่องนี้คงต้องใช้พื้นที่เนื้อหาหลาย part หลาย episode เพราะมันมีวิธีการพูดเยอะมากมาย ประโยคตัวอย่างมากมาย ก็จะค่อยๆทยอยลงมาให้แล้วกันนะครับ part แรกของอันนี้เนี่ยผมขอพูดถึงเรื่องประโยคคำถามก่อน ประโยคคำถามบางคำถามที่เขาจะถามเรา หรือเราเป็นฝ่ายถามเขาก็แล้วแต่นะฮะ เพื่อเป็นการเริ่มต้นการสนทนาเรื่องการบอกทางนะฮะ ก็วันนี้จะมาให้ดูสักนิดนึงก่อนยังไม่เยอะมากนะครับ ผมเกินนานเลยนาทีกว่าแล้วเกือบ2นาทีครับผมก็ประโยคคำถามที่ชาวต่างประเทศจะมาถามเราเรื่องเกี่ยวกับทางสถานที่ที่เขาจะไปเนี่ยนะฮะก่อนอื่นเนี่ยโดยมารยาทเลยเขาต้องมาถึงเขาต้องมา excuse me ใส่เราก่อน excuse me นะเขาจะมาขออนุญาตเราก่อนเป็นการเริ่มต้นประโยคสนทนา เวลาเขาจะมาขอความช่วยเหลือหรือแม้แต่เราเองก็ตามไปเมืองนอกหรือไปคุยกับชาวต่างประเทศเนี่ยก่อนจะเริ่มต้นการขอความช่วยเหลืออะไรก็ต้องพูดว่า excuse me นะแล้วก็ตามด้วยประโยคอย่างเช่นว่า where do you want ต้องฝรั่งเป็นฝ่ายถามสิโทษที How could I get to the how could I get to the นะฮะ how could I get to the แล้วก็เติมสถานที่ลงไป เช่นสมมติว่าเขากำลังถามกำลังมองหาสถานีรถไฟใช่ไหม How could I get to the train station? How could I get to the train station? นะฮะอย่างนี้เป็นต้นหรือ how far is the train station from here? How far is the train station from here? How far is the สถานที่ from here เขาถามหาอะไรเขาก็ใส่สิ่งนั้นลงไป How far is the museum from here? How far is the market from here? ก็ว่าไป ก็เช่นกัน How could I get to the museum? How could I get to the train station? How could I get to the police station? อะไรอย่างนี้นะฮะหรืออาจจะถามเป็นแบบคำถามปลายปิดก็คือตอบว่า yes หรือ no เช่น Could you tell me how to get to Could you tell me how to get to ช่วยบอกทางฉันไปทางนี้ไปที่นี่หน่อยได้ไหม Could you tell me how to get to the shopping mall? Could you tell me how to get to the อะไรนะ post office? เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยใช้แล้ว post office มันเป็นของที่เชยไปแล้วนะการส่งจดหมายหรือจะถามว่าง่ายๆก็ How do I find the How do I find the ฉันจะหาที่เนี่ยเจอได้อย่างไร How do I find the อะไรดีอะ How do I find the bank? ไปหาธนาคารนี้ How do I find the temple? How do I find the hospital? ไปโรงพยาบาลก็ว่าไป หรือจะถามคำถามว่า Could you direct me to Could you direct me direct ก็คือบอกทิศทาง Could you direct me to the airport? Could you direct me to the bus station? เห็นไหมบางทีฝรั่งก็ใช้คำว่า bus terminal ก็ได้ Could you tell me Could you direct me to แล้วใส่สถานที่ลงไป สังเกตสถานที่ส่วนใหญ่จะต้องใส่ the นำหน้านะฮะ the bus station the airport เสียง the ถ้าเป็นเสียงสระข้างหน้าคำที่ตามมา the police station the museum the zoo สถานที่ต่างๆเนี่ย the market the shopping mall ทั้งนั้นเลยนะ จะมี the นำหน้าเป็นธรรมชาติของการพูดเขานะฮะ ก็ใส่ไปได้เลยนะ ทีนี้ประโยคที่เราจะเป็นฝ่ายถามเขาบ้างนะฮะก็ง่ายๆเลย Where do you want to go? Where do you want to go? คุณอยากไปที่ไหน ถ้าสุภาพหรือเป็นทางการก็เรียกว่า Where would you like to go? เรียกเขาตามยศเขาเลย สมมติเขาเป็นผู้ชายก็ Where would you like to go, sir? Where would you like to go, miss? ถ้าเป็นผู้หญิงก็ miss หญิงสาวอะไรเงี้ยนะฮะ จริงๆเขาจะสาวไม่สาวก็ไม่เป็นไร เราก็เรียกเขา miss อ่ะดีแล้วมันเป็นมารยาทนะฮะ ผู้ชายก็เรียกเขา sir นะฮะ โอเคหรือจะถามตรงๆเลย What is your destination? What is your destination? จุดหมายปลายทางของท่านอยู่ที่ไหน คืออะไร ไม่ใช่ที่ไหนโทษที Where is your destination? What is your destination? ควรใช้ what ดีกว่า ต้องถามว่า What is your destination? นะฮะ อย่างนี้ก็ได้นะฮะ จริงๆ ถ้าเราเจอเขาครั้งแรกเห็นเขายืนเก้ๆกังๆ มองหาทางอยู่เนี่ย เราจะเริ่มต้นประโยคสนทนาด้วยกันเพราะว่า "Excuse me, what can I do for you?" มีอะไรผมช่วยไหม Excuse me, may I help you? ขอโทษที ผมช่วยอะไรคุณได้ไหม May I help you? อันนี้เป็นการเริ่มต้นประโยคสนทนาแบบสุภาพนะ May I help you? ฝรั่งพอเขาเห็นเราพูดได้เขาก็จะยินดีแล้วก็จะแบบพุ่งมาใส่เราเลยนะเขาก็จะบอกอย่างงู้นอย่างนี้ก็จะว่าไปเขาก็จะเริ่มต้นประโยคสนทนา ถามนู่นถามนี่เหมือนที่ผมแนะนำไปเมื่อกี้เนี่ย How could I get to the train station อะไรเงี้ยเขาจะเริ่มต้นประโยคสนทนา เมื่อคุณเป็นฝ่ายเปิดก่อนแล้วด้วยประโยคสนทนาประโยคคำถามแบบเมื่อกี้นี้นะฮะ What can I do for you? May I help you? Are you looking for help ก็ได้ Are you looking for help? คุณกำลังมองหาความช่วยเหลือใช่ไหมอย่างเงี้ย Are you looking for help? นะฮะแต่อย่าลืมถ้าประโยคง่ายๆสุดคือ Where do you want to go? Where would you like to go? คุณอยากจะไปไหน What is your destination? What is your destination? ผมพยายามพูดซ้ำๆสองสามรอบนะฮะ ให้ฝึกพูดตามให้เหมือนแล้วกันนะฮะ ก็น่าจะมีประโยชน์เลยทีเดียว เดี๋ยวจะแปลไว้ให้อีกทีหนึ่งในซับไตเติลแล้วกันนะฮะ โอ้ 7 นาทีกว่าพอละ นี่คือประโยคจุดเริ่มต้นนะการเริ่มต้นประโยคสนทนาที่จะมีการบอกทางกัน เดี๋ยว part ต่อไปก็จะมาบอกเรื่องต่อไปต่อ เนื้อหาที่มีหลังจากนี้ไปนะฮะ อันนี้คือเริ่มต้นจากประโยคสนทนาสับคำถามง่ายๆก่อน โอเค นานพอสมควรแล้ว งั้นขอไปก่อนแล้วนะครับ Goodbye.